ม33 ม39 ม40ได้รับสิทธิ์กลุ่มรอบ 1 กลุ่มรอบ 2 ขึ้นข้อมูลวันไหนได้เงิน 5,000 บาทและ 10,000 บาทชัวร์ ดูเลยคุณได้เงินไหม ล่าสุดครับมีคำถามจากหลายๆท่านนะครับมาถามผมมากมายครับว่าเขาตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ว่าจะม33 39 40ได้รับสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรอบ 1 กลุ่มรอบ 1 คืออะไรกลุ่มรอบ 1 คือกลุ่มที่ได้เงินในเดือนแรกแล้วจะได้เงินในเดือนต่อไปอีกเดือนหนึ่งนะครับกลุ่มรอบ 2 ก็คือกลุ่มที่ไม่เคยได้เงินเยียวยามาก่อนเลยจะได้เงิน ในเดือน ก็คือในรอบแรกนี้นะครับ ต้องขึ้นข้อมูลยังไงนะฮะถึงจะได้เงิน 5,000 บาทและ 10,000 บาทแบบชัวร์ๆนะฮะแล้ววันนี้เรามาดูกันครับว่าจะต้องเป็นแบบไหนนะฮะนี่คือข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดแล้วผมจะเล่าให้คุณฟังครับ สำหรับ ก่อนจะไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทบทวนก่อนนะว่าใครจะได้เงินเท่าไหร่บ้างนะครับสำหรับม33นะจะได้เงิน 2,500 บาทนะฮะ 2,500 บาทม39ม40จะได้ 5,000 บาทนะฮะ นี่นะฮะ โอเค นี่นะครับ 5,000 บาทนี่นะ 5,000 บาทโอเค 2,500 บาท แล้วก็29จังหวัดเนี่ย10บวก3จังหวัดนะครับจะได้2เดือน2เดือนนะไม่ใช่3 2เดือน16จังหวัดได้1เดือนนะครับโอเค มาเริ่มกันก่อนครับที่กลุ่ม รอบ1นะฮะที่ได้เงินไปแล้วนะครับไม่ว่าจะได้เงินม33 2,500 บาทหรือม39 40ได้ 5,000 บาท มาเริ่มกันก่อนเลยที่กลุ่มรอบ1ครับรอบ1ครับถ้าเกิดคุณตรวจสอบสิทธิ์ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดคุณขึ้นตรวจสอบสิทธิ์นะครับเขาจะขึ้นนะครับมีไม่วันที่7กันยายนก็เป็นวันที่8กันยายนนะฮะเพราะบางท่านมีข้อมูลอัปเดตที่มันอัปเดตไปเรื่อยๆนะฮะ การที่คุณขึ้นวันที่7วันที่8กันยายนถามว่าถ้าได้รับสิทธิ์แบบนี้ จะได้เงินในเดือน2ในรอบ2หรือเปล่าหรือจะได้ไหมนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มของรอบ1เนี่ย คือต่อให้คุณนะฮะข้อมูลจะอัปเดตเป็นวันที่เท่าไหร่คุณก็ได้เงินอยู่ดีเพราะว่าคุณได้ผ่านในรอบแรกแล้วโอเคไหมฮะผ่านในรอบแรกหมายความว่าไงผ่านในรอบแรกในที่ที่เขาบอกว่า คุณได้เงินอ่ะก็คือเขา พูดง่ายๆคือคุณได้รับเงินผ่านบัญชีธนาคารที่คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนถึงตัวเรียบร้อยไม่ว่าจะม33 2,500 บาทม39 40 5,000 บาทนะครับคุณได้ไปแล้วดังนั้นเนี่ยการตรวจสอบสิทธิ์นี้ไม่ว่า ถึงแม้คุณจะกลับมาตรวจสอบสิทธิ์หรือไม่ตรวจสอบสิทธิ์คุณก็ได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปตรวจสอบสิทธิ์อยากจะรู้นะอยากจะอัปเดตเล่นๆนะฮะมันๆก็ได้ครับตรวจสอบสิทธิ์เขาก็จะขึ้นว่าได้รับสิทธิ์แล้วจะขึ้นข้อมูลนะฮะวันที่ที่คุณตรวจสอบเขาก็จะข้อมูลนี้เนี่ยก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆแต่ข้อมูลของคุณได้ทำการอัปเดตไปแล้วพูดง่ายๆคือข้อมูลคุณเนี่ยประกาศผลไปแล้วแล้วข้อมูลนี้คือข้อมูลอะไรส่วนใหญ่แล้วข้อมูลนี้คือข้อมูลในคนสมัครรอบใหม่ครับก็คือคนที่สมัครและยังไม่คนที่ยังไม่เคยได้เงินเลยนะฮะแล้วสมัครเข้าผ่านเกณฑ์ ซึ่งมีกลุ่มไหนบ้างเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ก็คือ กลุ่ม 10 จังหวัดนะครับที่เปิดรับสมัครตั้งแต่นะฮะภายใน 31 กรกฎาคม 64 นะครับแล้วก็จ่ายเงินเนี่ยภายใน 10 สิงหาคม 64 สมัครแล้วจ่ายเงินแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเลื่อนไปแล้วนะครับถึง ใครที่สมัครในวันใครที่สมัครนะครับและจ่ายเงินนะครับ ตั้งแต่วันไหนก็แล้วแต่ถึง 10 สิงหาเนี่ยได้เงินหมดนะครับนี่คือ 10 จังหวัดนะฮะกรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีนราธิวาสปทุมธานีปัตตานียะลาสงขลาสมุทรปราการสมุทรสาครนะครับกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มที่ได้รอบแรกใช่ไหมครับ ทีนี้กลุ่มเหล่านี้คือคุณจะได้รอบ2อัตโนมัติเลยนะฮะไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มไม่ต้องจ่ายเงินสมทบเพิ่มได้ต่อเนื่องไปเลยนะฮะซึ่งสิ่งที่รออย่างเดียวคือรอวันที่จะกำหนดวันโอนเงินนะครับ ต่อมาครับก็คือ ฉะเชิงเทราชลบุรีพระนครศรีอยุธยาเลยครับกลุ่มนี้นะฮะกลุ่มที่สมัครในวันที่1ถึง24 สิงหาคม 64นะครับ เนี่ยนะครับคือข้อมูลที่ผมบอกวันที่ 7 กันยายนเนี่ยจะเป็นข้อมูลของกลุ่มนี้ครับกลุ่ม 3 จังหวัดที่มีการอัปเดตนะฮะ ก็คือใครที่ไม่เคยได้เงินเลยนะครับในรอบไหนก็แล้วแต่นะครับคุณถ้าเกิดว่าคุณสมัครใน 1-24 สิงหาคม 64 คุณจะได้รับสิทธิ์ตามสถานะแบบนั้น ในวันที่ 7 กันยายนหรือ 8 กันยายนนั่นเองครับ แล้วมีกลุ่มหนึ่งครับก็คือกลุ่ม รอบ3นะครับ16 จังหวัดนะฮะก็คือกลุ่มนี้ฮะมีกาญจนบุรีตากนครนายกนครราชสีมาประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีเพชรบุรีเพชรบูรณ์ระยองราชบุรีลพบุรีสิงห์บุรีสมุทรสงครามสระบุรีสุพรรณบุรีและก็อ่างทองนะฮะ กลุ่มนี้ก็คือคนที่สมัครวันที่4ถึง24 สิงหาคม 64 ครับเวลาไปตรวจสอบสิทธิ์ครับก็จะขึ้นข้อมูลของวันที่ 7 กันยายน 8 กันยายนนั่นเองครับโอเคนะฮะ ดังนั้นกลุ่มที่คุณเห็นตอนนี้ที่เขียนว่าได้รับสิทธิ์จะเป็นกลุ่มที่ประกาศผลทาง3 บวก 16 จังหวัดที่ผมเล่าจังหวัดไปเมื่อสักครู่ให้คุณฟังครับ ดังนั้นครับก็จะมีคำถามต่อมาว่าครับอันนี้คือได้รับสิทธิ์กลุ่มรอบแรกนะขึ้นข้อมูลวันไหนได้เงินสรุปเลยนะฮะ คือขึ้นข้อมูลตั้งแต่วันที่คุณสมัครก็คือหลังวันที่คุณสมัครเช่นข้อมูล18 สิงหาคมได้เงิน16 สิงหาคมได้เงิน18 สิงหาคมได้เงิน7 กันยายนได้เงิน8 กันยายนคือตั้งแต่16 สิงหาหรือบางคนเนี่ยขึ้น31 กรกฎาคมด้วยซ้ำนะครับขึ้นอย่างนั้นเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ ไล่ไปตอนตั้งแต่31 กรกฎาคมไล่ไปเรื่อยๆนะฮะได้เงินหมดนะครับไม่ว่าจะ31 กรกฎาคมนะครับไปถึงเดือนสิงหา18 สิงหามาถึง7 กันยา8 กันยาได้เงินทั้งสิ้นเพราะว่าได้รอบแรกแล้วได้รอบ2อัตโนมัติครับมากลุ่มที่2ครับได้รับสิทธิ์แล้วเนี่ยกลุ่มรอบ2ต้องขึ้นข้อมูลวันไหนถึงจะได้เงินแบบชัวร์ๆนะฮะ กลุ่มของคุณเมื่อกี้ก็ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆเล่าให้ฟังแบบก็ละเอียดแล้วนะฮะ ผมสรุปให้อีกทีครับก็คือคุณต้องขึ้นเป็นข้อมูลหลังวันที่คุณสมัครวันที่เขาปิดรับสมัครม3 66 จังหวัดปิดรับสมัครวันที่24สิงหาคม64นั้นต้องขึ้นข้อมูล25สิงหาคม64เป็นต้นไปดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณตรวจสอบสิทธิ์ครับและขึ้นข้อมูลวันที่7กันยายน8กันยายนนะ9กันยายน ไม่ว่ามันจะเป็นวันอะไรนะครับข้อมูลเขาอัปเดตทุกวันนะครับตอนนี้เนี่ย9กันยายน15กันยายนนี่ผมสมมุตินะ20กันยายนนะผมสมมุตินะ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นหลังวันที่25สิงหาคมเป็นต้นไปอะฮะ ก็คือเนี่ย7กันยายน8กันยายนอย่างเงี้ย เรียกว่าคุณได้รับเงินแน่นอนครับขั้นตอนต่อไปก็คือคุณต้องทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเพื่อเตรียมพร้อมรับเงินเท่านั้นเองครับง่ายมากเลยนะ ก็ไปเช็คนะครับผมว่าต้องทำอย่างไรนะโดยผมมีจัดทำคลิปเอาไว้อยู่นะครับสามารถไปดูได้ว่าคุณต้องมีอะไรบ้างถึงจะเรียกว่าได้เงินชัวร์ๆแน่นอนนะครับผมจัดทำคลิปรวบรวมไว้แล้วว่าต้องมีกี่อย่างแล้วมีอะไรบ้างไปดูหลังวิดีโอนี้ได้ครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมที่ผมเอามาทำฝากกันนะครับก็ขอลองดูนะครับว่าคุณเนี่ย ตรงตามที่ผมพูดทั้ง2กลุ่มไหมนะครับได้เงินไหมนะแล้วแถมเพิ่มเติมนะเมื่อกี้พูดถึงม40ส่วนม39ล่ะม33ล่ะม33กับม39นะม33เนี่ยคือถ้าขึ้นข้อมูล รอบแรกคุณก็รู้อยู่แล้วนะถ้าขึ้นว่าได้รับสิทธิ์คุณก็คือได้รับเงินนะครับ จะเป็นข้อมูลก็คือที่เขาเริ่มจ่ายกันก็คือช่วงกรกฎาคมถ้าเกิดเป็นข้อมูลของบางท่านก็เป็น21กรกฎาคมบางท่านก็เป็น31กรกฎาคมหรือบางท่านเป็นช่วงสิงหาหรือบางท่านมาเป็นช่วงกันยาเลย ก็เหมือนกันครับได้เงินทุกคนนะม33ม39ก็เหมือนกันครับ ถ้าเป็นข้อมูลของเดือนเพราะว่าม39กับม33คุณต้องเข้าใจว่าคุณอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยอัตโนมัติอยู่แล้วไม่ต้องสมัครใหม่นะแต่ม40เนี่ยเขาต้องสมัครใหม่เขาต้องมีเกณฑ์กำหนดกฎเกณฑ์เพิ่มก็คือมีเรื่องวันกำหนดการสมัครถ้าสมัครทานก็ได้เงินแต่ม33 39คุณไม่ต้องมีกำหนดการสมัครเพราะว่าคุณสมัครอยู่แล้วคุณยังคงเป็นม33เป็นม39ในปัจจุบันอยู่แล้วดังนั้นของคุณก็คือดูว่าคุณอยู่ใน29จังหวัดไหมนะครับม33 39แล้วข้อสำคัญคือม33เนี่ยเขาจะดูเรื่อง9กลุ่มกิจการด้วยแล้วก็ม39นะฮะเขาก็จะดูว่าคุณสมัครอยู่ใน29จังหวัดหรือเปล่านะครับและจ่ายเงินยังคงจ่ายเงินในปัจจุบันอยู่ใน29จังหวัดหรือเปล่า ก็เท่านี้เองครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นตามนั้นนะครับแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของม33 39จะเป็นวันที่21กรกฎาคม31กรกฎาคมหรือบางท่านเป็นสิงหา กันยาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะตรวจสอบสิทธิ์ แล้วอยากจะรู้นะครับ ว่าคุณจะได้เงินไหมอยากจะตรวจสอบให้สนุกสนานให้มันๆก็ได้ครับก็ลองตรวจสอบดูตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูหลังวิดีโอนี้ก็ได้มีวิธีการตรวจสอบสิทธิ์ให้คุณดูนะครับ โดยคุณไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับถ้าขึ้นข้อมูล7กันยา8กันยายนก็แสดงว่าคุณได้เงินในรอบที่2แน่นอนครับโอเคครับและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มเติมพิมพ์มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือแอดไลน์มาสอบถามก็ได้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ตามรับชมมาตลอดสามารถดูแอป นะตอนนี้มี TikTok หาเงินได้ครับดูหลังวิดีโอนี้ได้เลยวันนี้คลิปนี้ไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ